สวัสดีครับ ผมนายไพโรจน์ โพธิศาสตร์ ตำแหน่งสุดท้ายของผมคือพัฒนาการอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ในความ ภาคภูมิใจในการรับราชการผมที่ผ่านมานี่ก็คือผมได้รับ การบ่มเพาะแล้วก็ส่งเสริมให้ผมเรียนรู้ การทำงานกับชาวบ้านโดยเฉพาะภาคประชาชนเนี่ย ทำให้ผมมีความรู้ในเรื่องที่ ชาวบ้านดำเนินชีวิตอยู่แล้วก็ ควรที่จะ เรียนรู้ปฏิบัติตัวอย่างไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณอนันต์ให้กับผม ทำให้ผม มีความรู้ แล้วก็สามารถที่จะ นำไปใช้ในชีวิตประจำตัวของผมด้วยและขณะเดียวกันผมก็สามารถทำงานร่วมกับเขาได้ โดยเฉพาะ สิ่งละอันพันละน้อยหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาของคนในหมู่บ้านและในชุมชน ทำให้ จิตใจเขาเนี่ย เบิกบานและมีความสุขผมต้องขอกราบขอบพระคุณ กรมการพัฒนาชุมชนและก็ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน พี่น้องพช. ทุกๆคนตลอดทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องที่ฟูมฟักผมมาจนกระทั่งการรับราชการของผม ได้บรรลุถึงเป้าหมายในฝั่งฝันก็คือผมรับราชการ ตั้งแต่ เริ่มต้นเมื่อปี 2522 แล้วก็มาเกษียณอายุเมื่อปี 2557 เนี่ยรวมเวลาแล้วก็ประมาณ 35 ปี 28 วัน ก็ถือว่าผมได้เดินทางมาบรรลุ ถึง จุดมุ่งหมายในการทำงานของผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกรมการพัฒนาชุมชน ผู้บริหารกรมทุกท่านท่านพัฒนาการจังหวัดโดยเฉพาะท่านพัฒนาการจังหวัด พะเยาคนปัจจุบันคือท่านณัฐิยาพรศรีสุบรรณซึ่งถือว่ามีพระคุณกับผมอย่างสูง สูงสุดเลยครับ ที่ท่านได้ให้ความกรุณากับผมตลอดทั้งพี่น้องพช.ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณและผมยินดีที่จะรับใช้พี่น้องพช.ตลอดไปนะครับถ้าหากสามารถกระทำได้ขอกราบขอบพระคุณครับ